ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครเธอย้อมสี ถึงคิวของคาเมนละ เป็นร่าง Immortal อีกแล้วเธอ Immortal เนี่ยหลายตัวเหมือนกันนะ แล้วก็มีการ์ดเลหลังด้วยที่สำคัญเธอ มีจี้ใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันเธอว่าน้อง Immortal คาเมนเนี่ย ความสามารถจะเป็นยังไง มาในลุคสีแดงวิสวยอยู่นะ สีแดงคือแซบ ว้ายโมเดลแซบอยู่เธอสีแดงอะ่ะ ความสามารถนะ ทุกโอกาสการทอยเต่าก็จะมีโอกาส 75%อัญเชิญน้องแคทซี่ไปยังตำแหน่งที่เลือก เมื่อจบ turn เนี่ยเราก็จะ warp ไปที่แคทซี่ในตำแหน่งที่ใกล้ที่สุด มีโอกาส 50%ป้องกัน skill บังคับย้ายและการดักจับ วิเดี๋ยวนะ ต่างจากของสุดสาครเหรอเนี่ย ป้องกันการดักจับด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย แล้วก็มีโอกาส 45%ป้องกัน skill นักอัญเชิญของฝั่งตรงข้าม skill ที่หนึ่งฉันว่าทำมาได้ดีเลยเธอ มีป้องกันบังคับย้าย ป้องกันการดักจับ ฉันว่าค่อนข้างที่จะถึกนะจากพวกสายดูดสายเชิญ skill ที่ 2 เมื่อทอยเต่าก็จะมีโอกาส 70%เลือกทอยหน้าหลัง และเคลื่อนย้ายภายในระยะแต้มเต่าที่เราทอยได้ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 80%ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์ ดินแดนบริสุทธิ์กับคาเมน น้องดูสับสนในตัวเองนะเนี่ย เมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาส 50%ปลูกเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คบนพื้นที่ว่างแบบสุ่ม น้องดูสับสน ตรงพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์อะตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ ให้มาทำไม ด้วยความที่ว่าตัวคาเมนอะมันไม่ได้เน้นสร้าง land เธอ แล้วให้พื้นที่บริสุทธิ์มา ได้ใช้กี่โมง มีโอกาสได้ใช้อยู่คือเราแบบว่าสร้างสามตรงตำแหน่งแคทซี่อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะ warp มาแล้วเราก็กดสร้างแลนด์มาร์ค สร้างพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์ได้ แต่ถามว่ามันจำเป็นที่เราต้องทำอย่างนี้ไหม ก็ไม่ ทำลายพื้นที่ร่างแรกอะ่ะ มันยังดูโอเค ดูมีภาษีดูได้ใช้มากกว่าเธอ ไหนดูร่างตำนานซิร่างตำนานเนี่ยสิ่งที่ฉันสนใจคือ การป้องกันเธอ 65%ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนการอัญเชิญแคทซี่ก็ 90%เลยน่าจะหวังผลได้แหละ แต่แบบที่ข้องใจคือ ดินแดนบริสุทธิ์นี่แหละเมล็ดพันธุ์น่ะมันยังพอเข้าใจได้เธอเพราะว่าร่างแรก มันก็มีเป็นความสามารถคอร์สถึงมันจะสุ่มเสี่ยงแต่ว่ามันเข้าใจได้กว่าพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์อ่ะ เอาจริงๆคาเมน Immortal สำหรับฉันนะ ร่างแรกดีกว่าเธอ พื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์มันดูขาดขาดกันเกินอ่ะมันดูไม่ค่อยได้ใช้ ถึงโมเดลมันจะแบบสวยสะพรึงก็เถิดแต่แบบ พื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์มันยากจริงอ่ะ เราไปดูความสามารถจี้กันดีกว่าเธอพักน้องคาเมนไว้ น้องคาเมนไปไม่รอดละด้วยความสามารถพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์อะ จี้เครื่องรางชิ้นแรกนะกระต่ายฟองสบู่เมื่อเราก่อสร้าง3อาคารก็จะมีโอกาส 45% ย้ายมายังตำแหน่งที่ยืนไม่แสดงผลเติบโตทีละ 15% เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงก็จะมีโอกาส 90% ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องและมีโอกาส 70% ทำการกักขังฟองสบู่ ถ้าจะให้เอาแปนเนี้ยไปเล่นกับน้องคาเมน ฉันว่าก็ไม่ได้เธอเมื่อเราก่อสร้างอ่ะมันจะวาร์ปไปที่แคทซี่เลยแล้วเราจะได้สร้าง3อาคารไหมก็ไม่ได้อีก มาดูจี้เครื่องราง dark กันบ้างเธอ เปอร์เซ็นต์สร้าง3เนี่ยเริ่มต้นที่50นะแล้วก็การขังฟองเพิ่มขึ้น 5% แปนนี้เอาไปเล่นกับตัวไหน ฉันว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เอาไปเล่นกับเทพีผีเสื้อได้อยู่เธอน้องเดทก็ได้นะ โดยอนก็ได้เหมือนกันมีทั้งดูดมีทั้งแปนเผื่อเวลาจังหวะไหนเนี่ยพื้นที่ทอร์นาโดไม่แสดงผลก็ใช้สร้าง3อาคารได้ จี้เครื่องรางชิ้นต่อมาเป็นปืนฟองสบู่ระเบิด ความสามารถเมื่อฝั่งตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจฉันไปยังพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม เป็นความสามารถดูดอีกแล้วเหรอเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงก็จะมีโอกาส 90% ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องและทำการกักขังฟองสบู่เหมือนกับแปนเลย ชิ้นนี้ก็น่าจะเอาไป combo ได้กับหลายตัวเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละ มันน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เธอถ้าเป็นเวอร์ชัน dark เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 5% นะยิงระเบิดจาก 55 เป็น 60 ขังฟองก็จาก 70 เป็น 75 มันก็เลือกที่จะข้ามไปก่อนได้ชิ้นเนี้ย มาดูชิ้นต่อไปเป็นหมวกวิญญาณโล่ซุปเปอร์ เพิ่มการคุมเต่าแม่นยำ 55% เมื่อกดขี้คู่เติบโต 10% ทุกโอกาสการทอยเต๋ามีโอกาส 35% ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด 2 ขั้น ไม่แสดงผลเติบโตทีละ 10 เมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของเรา มีโอกาส 35% ทำลายเต๋า หมวกอันนี้ฉันมองว่าเขาอะ ทำมาเพื่อน้องสุดสาคร กับ Immortal Carmen เลย คือ2ตัวเนี้ยมันมีการป้องกันในตัวใช่ไหมล่ะ ใช้หมวกสร้างโล่ซูเปอร์นี่เข้าไป มันเหมาะมันตอบโจทย์แถมมีทำลายเต่าด้วย เวอร์ชั่น Dark เปอร์เซ็นต์ก็หวังพึ่งได้นะ ชาร์จโล่ 50 ทำลายเต๋า 40 ใครที่เป็น main สุดสาครนะ ฉันว่าชิ้นเนี้ยไม่ควรพลาด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามหากันเธอ วิธีการตามหารอบนี้มันจะใช้วัตถุดิบการ์ดในการทำอีเวนต์นะ ไม่มีวัตถุดิบแบบจี้เป็นการ์ดล้วนเลย ไม่ว่าเธอจะทำ Dark จะหาจี้ก็ใช้การ์ด แล้วก็เป็นแพ็กการ์ดเพิ่ม rate ด้วย สู้ๆเธอถ้าจะทำอีเวนต์ การ์ดเนี่ยวัตถุดิบที่เราต้องตามหาก็จะมีเขา A บวก2อัน ยาน้ำ A อัญมณี A และเมล็ดพันธุ์ A อย่างละ2อันนะ เอามาแลกเป็นวัตถุดิบแลกเปลี่ยน Immortal S จากนั้นเราก็ตามหาเงาแมว A บวก5อัน เอามาแลกเป็นแมว Immortal S ถ้าเราอยากจะได้น้องคาเมน Immortal เนี่ย ใช้วัตถุดิบ S Immortal 5 อัน แล้วก็แมว S 1 อันเธอ ส่วนตำนานก็เชิญที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะ แล้วถ้าใครมีคาเมนเนี่ยก็จะได้วัตถุดิบมาสุ่มฟรีๆด้วย วัดดวงวัดใจกันเอาเธอ แล้วก็การ์ดที่มาในหลังมีน้องบอสซัมเหมือนกันในเธอใช้วัตถุดิบเท่ากัน แล้วมีน้องคาเมนเวอร์ชั่นแรกด้วยนะ แต่น้องคาเมนเวอร์ชั่นแรกเนี่ยใช้วัตถุดิบน้อยกว่าบอสซัมอีกเธอ ใช้ S 4อันแล้วก็แมว1อัน ถ้าใครอยากได้คาเมนเอาไปเล่นวิกนะ ส่วนตัวฉันนะ ฉันเชียร์ร่างแรกเธอ เล่นง่ายกว่า แต่ถ้าอีเวนต์เนี้ยต้องการตัวโหด ก็เชียร์น้องบอสซัมเธอ ส่วนจี้เครื่องรางนะ ถ้าเราอยากได้กระต่ายฟองสบู่ก็ใช้เขา A บวก5อัน กับเงาแมวอีก3อัน ก็น่าจะเท่ากันนะอีเวนต์หลักเนี่ย จี้เครื่องรางที่มาเลหลัง ชิ้นนี้ถ้าใครอยากจะเล่นคาเมนนะควรมีเลย ราชาที่ถูกในประเทศ ใช้เท่ากันเลยเธอเขา5อัน แมว3อัน ส่วนชิ้นนี้บัตรเชิญโจมตีปีศาจ เท่ากันเลย โดนเวทมนต์ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเธอ ใช้เขา5อันใช้แมว3อันเหมือนกัน ระเบิดกราฟฟิตี้ก็เหมือนกันเลยใช้เท่ากัน แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้ง ราชาที่ถูกในประเทศใบไม้ผลิ ชิ้นนี้ฉันว่าแอบแพงอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ป้ายซากุระ หมวก วิทำไมหมวกดูใช้ถูกๆแปลกๆเธอ ใช้เขา4อัน ใช้แมว2อัน แล้วก็มีราชาที่ถูกในประเทศใช้เท่ากันกับหมวกเลย อุ้ยแต่ชิ้นเนี้ย ให้ความรู้สึกว่าแพงจริง บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบ ถ้าใครอยากจะทำเป็น dark นะก็ใช้เขา A บวก2อัน แล้วก็ใช้แมว1อัน จากนั้นเธอก็เอาจี้เครื่องรางที่มีเนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชัน dark ได้นะ ดูเหมือนจะไม่เยอะแต่แบบถ้ามันออกยากฉันว่า มันก็ใช้เพชรเยอะเหมือนกันนะ อย่าลืมว่ามันเป็นแพ็คเพิ่ม rate อะ500เลย เรามาต่อที่กิจกรรมกันนะ กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมการเล่นการ login เก็บสะสมเนี่ยเครื่องราง Immortal เอามาแลกของรางวัล 1 อันก็จะเป็นตั๋วสุ่มสติกเกอร์ 3 อัน 800 เพชร 2 อัน 900 หินเพชรนะ 1 อัน 300 หินเพชร แล้วก็ 2 อันเนี่ยเป็นสติกเกอร์บวก 3 ใครสนใจอันไหนก็เก็บสะสมแลกได้เธอ สำหรับ Immortal Carmen เนี่ยร่างใหม่ ส่วนตัวฉันไม่แนะนำให้ทำเธอถ้าอยากได้คาเมน ฉันมองว่าร่างแรกโอเคกว่า ร่างสองมันดูขัดใจตรงพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์อะ มันมีความแบบว่ามันไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะ สำหรับฉันที่เล่นคาเมนอะ การทำลายพื้นที่มันค่อนข้างที่จะจำเป็นมากกว่า แบบถ้าเราไปเจอพื้นที่น้ำกระเซ็น พื้นที่อันเนี้ยของเดทเราทอยปุ๊บ ทำลายพื้นที่เราจะมีโอกาสใช้แคสซี่ได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์อะเราต้องสร้างแลนซึ่งมันเสียจังหวะเธอ มันเสียจังหวะการใช้แคสซี่จริงๆอะฉันเลยมองว่าพื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์มันไม่ค่อยคุ้ม ส่วนอีเวนต์นี้การ์ดที่โหดเนี่ยก็คงจะเป็นน้องบอสซัมนะ ถ้าจะทำก็สามารถทำได้เธอ น้องถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลย ส่วนจี้เครื่องราง จี้เครื่องรางใหม่2อันเนี่ย ชิ้นแรกก็เอาไปเล่นกับเทพีผีเสื้อได้ เอาไปเล่นกับเดทได้ น้องโดยอนได้ แต่ก็สามารถที่จะข้ามได้เหมือนกันนะ ฉันมองว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ส่วนปืนฟองสบู่ระเบิด ข้ามได้เหมือนกันเธอ หมวกก็คงต้องเหมาะกับน้องคาเมนอิมมอร์ทัลอะแล้วก็สุดสาครถ้าใครเล่น2ตัวเนี้ย ฉันว่าไม่ควรพลาดหมวกนี้ หรือจะเอาหมวกนี้ไป combo กับจี้เครื่องรางอื่นๆที่มันมีการป้องกันก็ได้นะ หรือถ้าใครเป็น main คาเมนอยู่แล้วอะ ชิ้นนี้ฉันว่ามีติดตัวก็ดี โดนเวทมนต์ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ เอาไปเล่นกับแซนดี้ เอาไปเล่นกับเมเรียวได้ ชิ้นต่อมาก็ ที่เหลือเนี่ย แนะนำหมวกโล่ซูเปอร์เธอเอาไปทำ dark ค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเธอ มันเป็นจี้เครื่องรางเฉพาะตัว ที่เหลือก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ละ ที่แนะนำก็มีเพียงเท่านี้นะ อีเวนต์นี้ถ้า ไม่มีอะไรต้องการก็สามารถข้ามได้เธอคือน้องคาเมนอิมมอร์ทัลเนี่ย ไปไม่รอดจริงๆ คือให้มาแบบ พื้นที่บริสุทธิ์อย่างเดียวเลยอ่ะ มันทำให้น้องดูแบบไปไม่รอด ที่เหลืออย่างอื่นน่ะ มันแบบโอเคเลย นั่นแหละพื้นที่บริสุทธิ์ทำพิษน้องอิมมอร์ทัลก็ไม่แนะนำให้ทำแล้วกันเธอ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม